สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้แหม่มกำลังมาตลาดนัดนะคะ โอ้โฮ คนเยอะมาก ๆ เลย เดี๋ยวเราจะไปดูกางเกงดีกว่า จะไปดูกางเกงของพี่นัทนะคะคุณผู้ชม อันนี้ร้านหมูปิ้ง เนี่ย ร้านหมูปิ้งนะคะ โอ้ ของขายเยอะมากนะคะ ตอนนี้แหม่มไม่ได้ไปเดินข้างหน้าตลาดนะคะคุณผู้ชม แหม่มมาเดินท้ายตลาดแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ฝนไม่ตกคนก็เลยเยอะเป็นพิเศษนะคะคุณผู้ชมขา เป็นตลาดนัดที่ขายของเยอะมากๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเสื้อผ้าก่อนนะคะว่ามีไหม ตอนนี้แหม่มมาท้ายตลาดนะคะ คุณผู้ชมจะมาดูกางเกงของพี่นัทนะคะ แต่รู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ค่อยมีขายนะคะแถวนี้ เขาจะขายของผู้หญิงค่อนข้างเยอะ แต่ของผู้ชายไม่ค่อยมี อา รองเท้าไหมคะ? นู่นไง ไป ๆ ๆ ตรงนู้น ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ไม่มีแล้ว อุ๊ย พี่นัทเหมือนของเขาเลย ตัวเนี้ย <laughs> แต่ว่าสีอันนี้ซีดหน่อย <laughs> เหมือนมากเลย ออกแบบมาเหมือนกันเลย โอ๊ย เจอคู่แฝดแล้วพี่นัท ของเปิ้ลน่ะ เปิ้ลให้มา มันอันเดียวกันเลยนะเนี่ย จริง ๆ เหมือนกันเด๊ะเลย เป็นบรรยากาศของตลาดนัดโนนไทย โคราชนะคะ คุณผู้ชมวันเสาร์นะคะ นั่นนะคะ ร้านกางเกงเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของผู้หญิงนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ของผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวเราเดินมาชมตรงนี้กันว่ามีกางเกง อ้าว พี่นัทเขาเป็นขายาว